มาเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูรถผู้บริหารไมล์น้อยคันหนึ่งครับ ประหยัดเงินไปกว่า หกแสน บาทเลยครับผม รถที่พามาชมในวันนี้นะครับ คือ BMW X วัน ครับ BMW X วัน คันนี้นะครับ ก็จะตกแต่งด้วยสีเงินด้านแบบนี้นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ตัวรถนะครับจะเป็นสี Phytonic Blue กระจกมองข้างสีแบบนี้ครับ ราคารถป้ายแดงอยู่ที่ สองจุดหกสามเก้า ล้านบาท คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านบาทครับผม ข้อดีนะครับ รถคันนี้นะครับยังเป็นป้ายแดงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาซื้อไปเนี่ยดอกเบี้ยเป็นดอกเบี้ยรถมือหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ดอกเบี้ย หกสิบ เดือนเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ข้อดีข้อที่สองนะครับ รถยังมี บี เอส ไอ อยู่นะครับ บี เอส ไอ คันนี้นะครับ เริ่มต้นเมื่อกรกฎาคมปี สองสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือใกล้ๆนะครับ ประมาณใกล้ๆ สี่ ปีเลยนะครับ ที่ บี เอส ไอ ยังคงเหลืออยู่ ยังไงนะครับ หากใครสนใจรถผู้บริหารไมล์น้อยป้ายแดงคันนี้นะครับ สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนรถนะครับ สามารถมาใช้แทนเงินดาวน์ได้ด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้ ขอบคุณครับ